วันนี้นะครับเรามาอยู่กับ USB Wi-Fi หรือว่าเรียกว่า USB Wi-Fi Adapter นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นของจากทาง ASUS นะครับ ก็จะมีรุ่นย่อยของเขานะครับ ASUS ก็จะทำตัว ROG มานะครับ ก็คนที่เป็นสายเกมเมอร์หรือคอเกมอยู่แล้วน่าจะรู้จักตัว ROG ตัวนี้ดีนะครับ ตัวนี้ก็มาชื่อว่า USB BE92 นะครับ เป็นของ ROG นั่นเองนะครับ speed ของเขาก็อยู่ที่ BE 6500 นะครับ ตัวนี้เป็นรองรับ Wi-Fi 7 แล้วนะครับสำหรับใครที่ยังมีคอมพิวเตอร์ที่ยังเป็น Wi-Fi 5 หรือเป็น Wi-Fi 4 อยู่นะครับ ต้องการจะอัปเกรดมาเป็น Wi-Fi 7 นะครับ ก็ลองมองตัวนี้ดูก็ได้นะครับ เพราะตัวนี้เป็น USB Wi-Fi แน่นอนครับว่าคุณสามารถใช้งานง่าย ไม่ต้องติดตั้งอะไรมากเลยนะครับ เอาไปถึงปั๊บ เสียบปั๊บ คุณก็พร้อมใช้งานที่เป็น Wi-Fi 7 ทันทีนะครับ ประสิทธิภาพการใช้งานจะเป็นยังไงไปดูกันเลย อุปกรณ์ในกล่องนะครับก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะมีตัว USB Extend นะครับ แล้วก็จะมีตัว USB Wi-Fi เลยนะครับ ตัวนี้นะครับหลักๆเลยเนี่ยมันไม่มีเสาอากาศนะครับ เปิดมาก็เสียบใช้งานได้ทันทีนะครับ ตรงนี้จะมีสัญลักษณ์ไฟแดงสถานะของ Wi-Fi อยู่นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีไฟโลโก้ของ ROG ติดอยู่ด้วยนะครับขณะใช้งาน เสาอากาศนะครับ ตรงนี้จะอยู่ภายในนะครับ จะมีทั้งหมด 2 เสาด้วยกันนะครับ ลายก็จะเป็นตามนี้นะฮะ ด้านหลังตรงนี้จะเห็นว่าเรามองเห็นตัว heatsink ข้างในเลยนะครับ ก็เพื่อระบายความร้อนนั่นเองนะครับ ก็จะไม่มีปุ่มอะไรแล้ว แน่นอนครับว่าถ้าคุณต้องการใช้ USB Type C นะครับ คุณอาจจะต้องใช้ตัวนี้แทนนะครับไอตัว USB Extend ตัวนี้นะครับ เพราะว่าตัวเดิมของเขาเนี่ยที่ให้มาติดตัวเนี่ยจะเป็น USB Type A นะครับ ถ้าคุณต้องการใช้ Type C นะครับ ก็จะต้องใช้ตัวนี้ แล้วเวลาคุณใช้งานนะครับ หน้าตามันก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะครับ ก็คือเสียบลงไปนี่ ผลทดสอบนะครับที่ระยะประมาณ 5 เมตรนะครับ speed ดาวน์โหลดก็ได้อัพโหลดจะอยู่ที่ประมาณ 1,600 นะครับ ถัดไปที่ระยะ 10 เมตรนะครับ ก็ประมาณ 560 แล้วก็อัพโหลดที่ประมาณ 882 นะครับ 15 เมตรนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 227 นะครับ อัพโหลดอยู่ที่ประมาณ 667 ที่ 20 เมตรนะครับ 308 แล้วก็อัพโหลดที่ 606 ที่ 25 เมตร 162 อัพโหลดที่ 130 ที่ 30 เมตรนะครับ ดาวน์โหลดที่ 113 แล้วก็อัปโหลดอยู่ที่ประมาณ 100 สำหรับตัว ROG BE92 ตัวนี้นะครับ ก็ประสิทธิภาพความเร็วตามที่เห็นเลยนะครับ อยู่ที่ประมาณ 1,600 นะครับ สูงสุดเท่าที่ผม test ได้เลย อันนี้ผม test กับเราเตอร์ที่เป็นของ ASUS เหมือนกันนะครับ ก็คือ BE92U นั่นเองนะครับ คนอื่นถ้าเอาไปใช้กับตัวเราเตอร์อื่น อาจจะได้ประสิทธิภาพมากกว่านี้ หรือน้อยกว่านี้ก็แล้วแต่ตัวเราเตอร์ของคุณด้วยนะฮะ ก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับก็ต้องบอกตรงๆนะครับว่าสำหรับคนที่ต้องการที่จะอัปเกรด Wi-Fi ของคุณนะครับให้เป็น Wi-Fi 7 เนี่ยด้วยวิธีที่ง่ายที่สุดแน่นอนครับว่าคุณซื้อ USB adapter แบบนี้นะครับคุณก็เสียบแล้วก็ใช้งาน Wi-Fi 7 ได้เลยนะฮะแต่ว่าถ้าคุณอยากจะเสี่ยงมากกว่านี้นะครับอยากได้ speed ที่มันดีกว่านี้ คุณอาจจะต้องรื้อเครื่องนะครับแล้วก็เพื่อเปลี่ยนชิปมันอะไรอย่างเงี้ยเท่าที่ผมทดสอบดูนะครับตัวนี้ผมลองเอาตัวนี้แล้วก็ตัวชิป Wi-Fi ของผมนะครับที่ on board on ในนี่เลยอะแล็ปท็อปของผมอะก็คือตัวแล็ปท็อปผมจะเป็น Intel ตัว BE 200 นะครับ ตัวนี้จะทำ speed ได้อยู่ที่ประมาณเกือบๆ 3,000 ตลอดอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยพอมาเป็น USB แน่นอนครับอาจจะมี drop มีตกอะไรกันบ้างนะครับ แต่ทางนี้ทางนั้นนะครับ ข้อดีอย่างที่ผมบอกคุณไม่ต้องรื้อเครื่อง ไม่ต้องกลัวหมดประกัน ไม่ต้องโอ้โหใส่น็อตไม่ตรงไปเจาะโดนบอร์ดอะไรเงี้ยความเสี่ยงของคุณมันจะเกิดขึ้นนะครับ ถ้าคุณต้องการรื้อเครื่องแล้วก็ประกอบชิปเข้าไปนะครับ ก็ตัวนี้น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับคนที่ต้องการใช้ Wi-Fi 7 แบบง่ายๆที่สุดนะครับสำหรับราคาเจ้าตัวนี้นะครับก็อยู่ที่ประมาณ 3,000 บาท ใครสนใจก็ลองหาซื้อดูนะครับ